Message ใครวะ
ยินดีด้วยค่ะคุณกำลังจะได้รับเงินคืนจากกองทุน1 ล้านบาทค่ะ
1 ล้านบาท
กรุณายืนยันบัญชีพร้อมรหัสส่วนตัวของคุณ
หากไม่ยืนยันตอนนี้กองทุนจะยกเลิกรายการและคุณจะหมดสิทธิ์ได้รับเงินจำนวนนี้
ด่วนเลยนะคะด่วนค่ะด่วน กรอกเร็วๆค่ะเร็วๆกดเลยค่ะป้อนข้อมูลให้ครบนะคะ เร็วกว่านี้ค่ะกดลิงก์เลยนะคะเอาอีก
สติกลับมาแล้ว ทำอะไร
กรอกรหัสผ่าน
กรอกรหัสให้ใคร
เจ้าหน้าที่กองทุน
ดูดีๆหรือยัง ใช่โจรหรือเปล่า
เจ้าหน้าที่กองทุน
ใจเย็นๆนะเพื่อน คิด ทำไมผลตอบแทนมันเยอะจังอะ คิดอีก แล้วลิงก์มันไม่แปลกเหรอ ทำไมต้องเร่งขนาดเนี้ย
เจ้าหน้าที่กองทุน
อืม
ว่าแล้ว แก๊งโจรไซเบอร์ที่ชอบส่ง SMS มาหลอกนี่หว่า
เกือบไปแล้ว ดีนะมีสติ
ด่วนมากครับอีเมลฉบับนี้ขอแจ้งว่าบัญชีของคุณถูกบล็อกเนื่องจากไม่ได้อัปเดตระบบ
บ้าแล้วใครเขาจะให้กรอกข้อมูลทางนี้
เมลปลอม
คุณเป็นผู้โชคดีจากกิจกรรมการตลาดของเรารับไปเลย2 ล้าน
ทักมาแบบเนี้ย ชัวร์เลย
แชทปลอม
กลับมาอีกแล้วค่ะ
ฮ่า ทุกวันเนี้ยภัยไซเบอร์ที่คนไทยถูกหลอกมีหลายช่องทาง มีสติต่อให้เล็กๆน้อยๆก็ช่วยได้นะ
ลบเด้ แค่มีสติเราเช็คให้ชัวร์ ก็ไม่โดนหลอกแล้ว
วันหลังก็โทรเรียกดิ
กสิกรไทยบริการทุกระดับประทับใจ